ราศีเมถุนนะครับ ดาวราหูขยับรอบนี้นะครับ จะส่งผล ทำให้นะครับ ชาวเมถุนทั้งหลายนะครับ รู้สึกกระปี้กระเป๋ามากขึ้น มีไอเดียมากขึ้นนะครับ รู้สึกว่าโหอยากทำงาน อยากเปลี่ยน อยาก move นะครับเขาเรียกว่าจินตนาการเริ่มกลับมาแล้วนะครับ ความเป็นเขาเรียกความว่องไวต่างๆ เริ่มกลับมา มีโอกาสโชคลาภสูงด้วยนะครับสำหรับราหูขยับรอบนี้ในเกณฑ์ของชาวราศีเมถุนทั้งหลาย และที่สำคัญนะครับ ใครที่ยังไม่มีความรักก็มีโอกาสนะครับ ในเรื่องของความรักเข้ามาด้วยนะครับ แต่นะทุกคนครับ อันนี้เป็นการจังหวะดวงคร่าวๆเท่านั้นนะครับ ในแต่ละดวงนะ คนทุกคนนะครับ มีพื้นฐานดวงจากเวลาเกิดสำคัญนะครับ เวลาเกิดของตัวเองนะครับ มีพื้นฐานดวงที่ไม่เหมือนกันสักคนต่อจะอยู่ลัคนาเดียวกันก็ตาม หรือราศีเดียวกันก็ตามนะครับ ราหูนะครับ โดยพื้นฐานดวงแต่ละท่านนะครับ ไปตกอยู่ช่องไหนนะครับ จริงๆในดวงน่ะในวงจักรราศีในพื้นฐานดวงของเราอ่ะ ไปตกช่องไหนเรื่องอะไร แล้วปีนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาส่งผลอย่างไร อาจารย์จะตอบได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเห็นดวงของทุกท่านนะครับ แบบชัดๆเท่านั้นเลยนะครับ แต่เอาคร่าวๆก่อนนะ อาจารย์มองว่ารอบนี้นะครับ ขอให้ชาวเมถุนทั้งหลายนะครับ ฟื้นคืนชีพ นี่ ใครที่ทำงานนะครับ ออกแบบหรือเป็นคนเขาเรียกว่า จะมีไอเดียขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วมีโอกาสในการปรับเปลี่ยนหรือมีโอกาสในการจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง มีโอกาสนะครับ แต่ก็อย่างว่านะทุกคน ราหูนะครับ คือ รู้หน้ายังไม่รู้ใจ มันเหมือนจะดี แต่มันจะดีจริงหรือเปล่า อันนี้นะครับสำคัญมากเลยนะ ต้องมีสตินะครับ เหมือนจะดี แต่มันดีจริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องมาเช็คดวงแบบละเอียดส่วนตัวกันนิดนึงนะครับ ทุกคน แล้วคุยกับอาจารย์อุ้มฟันดวงนะครับ สดๆ จองคิวทาง inbox ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ